สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง EsuEn อีกแล้วนะคะ ก็ อย่างที่รู้ไปเนาะถ้าใครติดตามเฟซ IG หรือว่าดูจากคลิปที่เราเอาไปใส่ไว้ใน playlist ให้อะเนาะก็จะรู้ว่า คลิป recap ตอนที่ 6 ของเรานะคะหายไป เพราะฉะนั้นเราก็ ความคืบหน้าก็คืออีก 90 วันเขาจะปลดบล็อกให้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นความผิดครั้งแรกของเรา เพราะฉะนั้น วิธีแก้ปัญหาของเราก็คือเราจะพยายามไม่ทำผิดนะคะ เพราะว่าถ้าได้ใบเตือนลิขสิทธิ์ 3 ครั้งก็คือช่องบินนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเรามาดูแล้วก็คือเวลาเรา recap เนี่ยเราไม่ได้เห็นสัญลักษณ์ของแอปที่เราไปดูนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะ แคปในส่วนที่เราดูใน Bilibili เราก็จะเอาสัญลักษณ์ของ Bilibili มาดูด้วยเนาะ ถ้าใครสนใจ Magiarecord นะคะ หรือบันทึกมากิยานะคะ สามารถติดตามได้ที่แอป Bilibili หรือแอป Ais Play นะคะ
เราจะพยายามแคปรูปออกมาให้น้อยลงนะคะ เพราะว่า บางทีถ้าสมมุติบางคนเขาไม่ได้ดูหรือว่าช่อง หรือไม่ก็แอปเนี่ยเขาถือลิขสิทธิ์ในการเผยแพร่เนาะ ถ้าสมมุติเราเอาออกมาแพร่เยอะมากเกินไป มันก็จะถือว่าผิดลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ ก็เป็นความรู้ใหม่ของเรา เพราะว่าจริงๆอ่ะเราเห็นพี่ที่เขาทำ reaction เขาก็มีปัญหานี้เหมือนกัน เราก็เลยตัดปัญหาโดยการมาทำ recap แต่กลายเป็นว่า recap รู้สึกจะเป็นปัญหามากกว่าที่เราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เรามาดูกันว่าถ้าสมมุติทุกคนได้ดู EP 7.5 นี้ก็คือ น่าจะยังไม่เป็นไรอยู่นะคะ น่าจะเบาใจได้อยู่เพราะว่า EP 7.5 เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการย้อนความเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยถือโอกาสนะคะ มาเล่า เรื่องราวผ่านมุมมองของคุโรเอะจังนะคะทุกคน คือคุโรเอะจังเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่า เอาจริงๆอะเราว่าตัวละครตัวเนี้ยแวบแรกนะตอนเจอกันในซีซั่นแรกอะเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า character เนี้ยมันเป็นแบบ character ตัวประกอบหรือเปล่า เพราะว่า คือคนอื่นอะเขามีนามสกุลกับชื่อใช่ไหมแต่คุโรเอะคือมาแค่คุโรเอะเลยอะทุกคน มันแบบ มันเป็นตัวละครที่ จะว่าปริศนาก็ปริศนาจะว่าตัวประกอบมันก็ไม่เชิงแต่แบบ มันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ แล้วคือตอนแรกที่เห็นใส่ผ้าคลุมเหมือนอิโรฮะยังนึกว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวต้องเป็นคู่หูกันแน่เลย แล้วก็ไม่นึกว่าแบบ อยู่กันอยู่ดีๆ แล้วอยู่ดีๆก็หายไปเลยอ่ะทุกคน แล้วมาปรากฏตัวอีกรอบอ่ะก็คือ Magiarecord ซีซั่น2ก็คือตอนที่วิ่งตามคิวเบตัวเล็กออกมา แล้วก็มาป้ากับยาจิโยะพอดี แล้วมาเจอยาจิโยะแล้วแบบ ก็คงตกใจอ่ะ แต่แบบเผอิญยาจิโยะตอนนั้นกำลังแบบว่ากำลังองลงอยู่ <laughs> กำลังโมโหมากิอุสอยู่ แล้วมาเจอคุโรเอะคุโรเอะก็แบบคงเหวอๆแล้วยาจิโยะก็บอก อ้าว เธอคือสาวน้อยเวทมนต์ที่อยู่กับอิโรฮะนี่ ฉันมีอะไรจะคุยด้วย คือแบบ เอาแล้วคุโรเอะคงคิดหนาวแล้วฉัน แต่ก็ยังแอบสงสัยอยู่นะว่าทำไม ฮิรากิเนมุน้องเนมุอ่ะเขาถึงเลือกคุโรเอะให้มาช่วยให้มาดูอิโรฮะหรือเป็นเพราะว่าแบบสายสัมพันธ์เก่า มันยังคงมีอะไรแล้วเขาก็คงแบบมีอะไรแหละเขาถึงมาทำ เรื่องทั้งหมดนี้ แล้วเขาอาจจะมองว่าโทกะเองก็เหมือนแบบไม่ค่อยปกติและแบบเหมือนไม่ค่อยเป็นคนเดิมเท่าไหร่และเขาก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยเนี่ยคุโรเอะนะเคยอยู่กับ พี่สาวเคยอยู่กับอิโรฮะมาก่อนน่าจะไว้ใจได้ก็เลยให้ คุโรเอะไปดูอิโรฮะนะคะทุกคนฉากตอนที่คุโรเอะ มากับยาจิโยะแล้วก็มาหาอิโรฮะนั่นคือแบบตอนที่เป็นฉากต้นซากุระ ฉากนั้นน่ะเป็นฉากที่รู้สึกว่า สายสัมพันธ์ของอิโรฮะกับคุโรเอะ ก็คือแบบดีนะก็คือดีที่นั่นเป็นอิโรฮะ นี่นึกนะว่าถ้าสมมติว่าแบบตัวเองสลับตัวกับอิโรฮะ คงไม่ความสัมพันธ์กลับมาดีกับคุโรเอะขนาดนี้แน่ เราจะเป็นแนวคล้ายๆยาจิโยะอาจจะแบบไม่โกรธไม่นิ่งเท่าอ่ะแต่แบบ ก็คงโมโหว่าแบบ พออิโรฮะตอนนั้นแบบอยู่ดีๆนึกจะหายก็หายไปเลยพออิโรฮะหายตัวไปคนนี้โผล่มาก็อ้าวมีส่วนรู้เห็นแน่ๆจริงๆตอนแรกอ่ะเราก็ไม่ได้แบบอะไรกับคู่อิโรฮะกับยาจิโยะมากนะแต่ไอ้ตรงฉากซากุระนั่นคือแบบคุโรเอะกลายเป็นตัวประกอบซีนไปเลยอ่ะคือเหมือนแบบมานั่งดูคนเขาสวีทกันแล้วก็แบบ เต็มที่เลยจะทำอะไรก็ทำยืนดูอยู่ตรงนี้แหละ แต่เราก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันนะที่เขาดำเนินเรื่องแบบว่าคุโรเอะกับอิโรฮะเขาไม่ได้โกรธอะไรกันอะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าโกรธกันก็คือแบบมันจะกลายเป็นว่าตัวละครอิโรฮะมันจะดูแบบ dark dark ขึ้นมาไม่ได้ dark หรอกมันจะดูเหมือนแบบอิโรฮะมันจะไม่ได้ดูดีขนาดนี้ในสายตาคนดูอะนะซึ่งสำหรับเราถ้าเป็นความเป็นจริงอะเราโกรธคุโรเอะแน่ๆอาจจะไม่ได้โกรธเยอะแต่แบบว่าต้องมาเคลียร์กันว่าเอ้ยแล้วไอ้ที่ฉันหายไปเนี่ยเธอมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าคือถ้าเราเป็นอิโรฮะเราจะต้องถามไงถ้าเป็นเพื่อน เราอะนะ แล้วก็คือชอบความที่อิโรฮะกับคุโรเอะมายืนอยู่ใกล้ๆกันตลอดเวลามันให้ความรู้สึกว่า แบบต่อให้คุโรเอะจะหายไปอิโรฮะก็ไม่เคยมองคุโรเอะแย่อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นความอบอุ่นของตัวละครเหมือนกันนะมันก็เป็นความอบอุ่นในเรื่องร้ายๆที่น้อยเรื่องมากจากเรื่องวาโดกะที่จะมีอะไรแบบนี้นะคะมีแบบนี้มาบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ฉากที่ทำให้เรารู้สึกชอบคุโรเอะมานิดนึงอ่ะมันเป็นฉากที่ จำลืมตอนเป็นตอนที่แบบว่า อิโรฮะกับคุโรเอะเขาเดินเข้าไปแล้ว เจอมิตามะเหมือนกับ บอกว่าเนี่ยนะ ด็อปเปลที่มันแบบ มันถึงขีดจำกัดแล้วมันจะกลายเป็นแม่มดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับคุโรเอะกับ คุโรเอะกับอิโรฮะเขามาคุยกันอยู่2คนน่ะอันนั้นน่ะน่ารักดี เราชอบที่เขาเหมือนกับทำให้ตัวละครอิโรฮะมีจุดที่ แบบอ่อนแอลงมานิดนึงแล้วเหมือนกับแบบเหมือนไม่แน่ใจว่าจับมือไหมแต่เหมือนกับแบบเหมือนหันมาคุยกับคุโรเอะว่าเหมือนแบบ กลัวจังเลยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็ปลอบกันไปปลอบกันมาคือมันทำให้รู้สึกว่าตัวเอกอ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าแบบต้องเข้มแข็งตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะเชื่อมไปถึงเพลงนิดนึงเพลง Careless ที่เป็นเพลงเปิดเรื่องอ่ะ ที่บอกว่าอะไรนะต่อให้ทำอะไรผิดไปมันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบ จะเป็นความผิดคือต่อให้เรากลัวก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดไง คือ background ตัวละครอิโรฮะก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเป็นพี่สาวคนโตที่แบบว่าน้องหายก็ต้องมาตามหาน้องคือมันเหมือนกับแบบมันเป็นจุดที่โชว์ให้เราเห็นว่า ไม่ว่าตัวเองจะเป็นพี่คนโตพี่คนกลางน้องคนเล็กก็คือทุกคนสามารถกลัวได้เป็นสาวน้อยเวทมนต์ก็กลัวได้ไม่เห็นจะผิดไง แต่ best scene ของเราจริงๆอ่ะคือซีนนี้ซีนที่คุโรเอะเหมือนกับช่วยพังกำแพงแล้วบอกว่าให้อิโรฮะไปก่อนเลย แล้วอิโรฮะก็แบบไม่ไปไม่ไปแล้ว คุโรเอะก็แบบ ไปก่อนเถอะ เราชอบความที่ คุโรเอะดูทำให้เรารู้สึกว่าคุโรเอะก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่คนร้ายอะไรแล้วก็ ดูเป็นคนธรรมดาด้วยซ้ำอ่ะ แล้วยิ่งตอนที่บอกว่า ฉันจะไล่ตามคุณนานามิกับคุณทามากิให้ดูคือแบบมันเป็นการไล่ตามที่แบบว่ามันไม่ใช่การแข่งเพื่อจะเอาชนะกันนะแค่เหมือนกับว่าเอ้ยเนี่ยคนนั้นคนนั้นนำไปแล้วเอ้ยเราต้องวิ่งให้เท่าเขาเท่านั้นไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าเฮ้ยไอ้นั่นมันได้สูงกว่าเราเราต้องแบบเหนือกว่าไม่ใช่คือคุโรเอะไม่ได้คิดอย่างนั้นน่ะ มันมีแวบหนึ่งอะที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุโรเอะบุคลิกคล้ายโฮมุระผมเปียเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเนี่ยฉันจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องคุณคานาเมะให้ได้คือมันก็ คือเหมือนตัวละครผมดำในเรื่องนี้เหมือนจะเป็นการ เหมือนเป็นตัวแทนของการว่าแบบเอ้ยฉันแพ้ทุกอย่างทุกทางแต่แบบว่าฉันไม่ได้เก่งมาแต่เกิดแต่ฉันจะทำให้เก่งให้ได้อะไรเงี้ย เหมือนแบบ คนที่ไม่มีพรสวรรค์แต่มีพรแสวงในตัวทุกคนคืออย่างบางคนอ่ะอาจจะแบบเอ้ยเนี่ยฉันเก่งต่อสู้มาแต่แรกเลยนะ แต่แบบเอ้ยบางคนก็ชะล่าใจไงว่าเอ้ยฉันเก่งการต่อสู้ฉันก็ไม่ต้องฝึกก็ได้แต่ในขณะที่แบบคนแบบคุโรเอะเขาเหมือนจะแบบคิด อยู่ตลอดว่าแบบเอ้ยฉันไม่เท่าคนอื่นแต่ถ้าไม่เท่าคนอื่นอ่ะไม่ต้องน้อยใจก็พยายามทำให้มันเท่าให้ได้อ่ะ แล้วคนแบบเนี้ย จะเก่งของเขาขึ้นมาเองคือต่อให้ตอนนี้เขาไม่เก่งเมื่อวานเขาไม่เก่งวันนี้เขาอาจจะเก่งพรุ่งนี้เขาอาจจะเก่งกว่าเมื่อวานก็ได้อะไรเงี้ย คนแบบนี้เราก็ว่ามันก็น่ารักดีนะบุคลิกแบบนี้ตัวละครแบบนี้ เหมือนตอนเนี้ยอนิเมะเขาพยายามจะแบบว่า ให้เรามองไปที่คุโรเอะให้เรารู้สึกเหมือนกับแบบ แบบออกแนวสงสารคุโรเอะนิดนึงเพราะว่าคุโรเอะถูกทิ้งไว้คนเดียวไงแล้วอิโรฮะไปที่อื่นมันเหมือนเขาก็พยายามเล่นกับความรู้สึกเราแล้วว่าฮ่าฮ่าลุ้นละสิว่าเขาจะรอดหรือเปล่าแล้วก็แบบตัดคือแบบ ตอนนี้คือเหมือนกับให้คุโรเอะโผล่มาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย จะทำอะไรกับคุโรเอะหรือเปล่าเนี่ยหมายถึงคนเขียนนะ แล้ว doppel ของคุโรเอะที่เป็นอีกานะคือใครที่ไม่ชอบสีดำหรืออะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันไม่สวยแต่สำหรับเราที่เป็นคนชอบสีดำอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่นะ มันเท่ปนกับความรู้สึกที่ว่า soul gem เธอมันยังปกติอยู่ใช่ไหมคุโรเอะคือแบบ คือถ้าใช้เกิน limit ก็จะกลายเป็นแบบไคเดะนะคะก็คือซีซั่นนี้ยังไม่มีใครตายเลยนะคะทุกคน ก็ไม่อยากให้มีแต่กลัวหวยมันจะไปออกที่คุโรเอะอะ เพราะว่าจากตอนล่าสุด EP 7 ก็คือเห็นคุโรเอะสู้คนเดียวแล้วก็คือล้มอยู่ตรงบันไดเราขอไม่เอาภาพมานะคะเพราะเรากลัว spoil ไม่ใช่ว่าเรากลัว spoil เพื่อนๆที่มาตามเรานะ เรากลัวจะโดนจากแอปนี่แหละ ว่าแบบเอ้ยยังไงเพราะฉะนั้นเราจะขอเอาภาพมาแค่นี้แต่เรายังจำเหตุการณ์ได้อยู่นะคะทุกคนไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราค่อนข้างจะแบบ ห่วงคุโรเอะตอนนี้คือ คุโรเอะจะกลายเป็น doppel ที่เกิน limit จนจะกลายเป็นแม่มดหรือเปล่าหนึ่ง กลัวว่าจะโดนพวกมากิอุสฆ่าเอา ไม่ก็ถูกพวกมากิอุสเอาไปจับขังไว้เหมือนที่มิฟูยุโดนนั่นแหละ แต่เรารู้สึกว่าซีซั่นเนี้ยอิลีน่าต้องพลิกแน่ๆเลยอะเพราะดูเขาไม่ joy มาตั้งแต่เปิดซีซั่นแล้วนะว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้านฉันแบบว่ากลับไปต้องไปเล่นเกมอะไรอย่างงี้แบบ ดูไม่ joy เลยทั้งที่ตอนปิดจบซีซั่นแรกก็คือเป็นคนพูดประโยคเด็ดเลยนะคะเมื่อไหร่จะมานะคืนวาโพกิสคือแบบ เอากะมาให้กะว่าให้เราแบบ เหมือนเล็งอิลีน่าไว้แล้วพอเปิดมาซีซั่นนี้อิลีน่าไม่ joy ไม่สนุกเลย เราจะมาจับตาดูกันนะคะทุกคนว่า ระหว่างคุโรเอะกับอิลีน่าใครจะเป็น key สำคัญของภาคนี้กันแน่ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง แล้ว <laughs> คลิปเราจะโดนบล็อกอีกหรือเปล่ามาลุ้นใน EP 7.5 นะคะ EP 7.5 เราคิดว่าเป็นการ recap ที่ไม่น่ามีปัญหาประเด็นอะไรแน่นอนแต่เราลุ้น EP 8 เดี๋ยวจะลองแยบ EP 7.5 ไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด EP 8 โดนก็คือเดี๋ยวเราจะมาพูดสรุปตอนมันจบเรื่องหลังจากนี้ไปทีเดียวเลยนะคะทุกคนคือที่เรามาทำ recap เนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนขี้ลืมคือบางทีอ่ะมันเราจุดประเด็นไว้ในตอนหนึ่งสงสัยไว้ตอนหนึ่งแล้วเราก็จะลืมไง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการ Recap Magiarecord นะคะ EP 7.5 นะคะ เรามาดูกันสิว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ มากิอุสจะล่มสลายหรือเปล่า แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ไว้มาติดตามกันในคลิป Recap EP 8 นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน